อ่าเริ่มไม่พอใจครับเริ่มไม่พอใจอ่ะตั้งกำแพงตั้งตั้งกระโดนล็อกสิครับล็อกล็อกแล้วโอ้ โอ้ทำหน้าเหยเกไม่พอใจสวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้กลับมาชมผลงานของเพชรอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมนักชกดีกรีเจ้าของแชมป์ราชดำเนินครับที่โคจรมาเจอกับชัยศาลานักมวยกัมพูชาเจ้าบ้านติดตามรับชมกันครับคู่นี้ชกไปชกมาเนี่ยนักชกเขมรออกทรงโยเยซะอย่างนั้น และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนะครับศึกมวยไทยถล่มเขมรครับจัดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับนั่นก็คือเพชรอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมเจอกับทางด้านของชัยศาลานักชกกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับ คู่นี้ชกในพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับ รายการมีขึ้นที่เขมรนะครับ มุมน้ำเงินนักชกไทยครับนั่นก็คือเพชรอุบลศิษย์เชฟบุญธรรม ยี่สิบหก ปีครับอายุสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ชัยศาลามุมแดงนะครับ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ส่วนสูงก็แม่เสียเปรียบหรือเป็นรองกันดูราวๆสิบสามเซนเลยทีเดียว นักชกไทยนี่มีดีกรีเป็นอดีตเจ้าของแชมป์เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ถีบนำไปก่อนครับ แม่เน้นเกมเจาะยางครับสำหรับชัยศาลาโดนถีบไปแล้ว ถีบเรียกว่าเป็นการวัดระยะครับทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ไปด้วย เน้นวิธีการเจาะยางครับแม่ยังเตาะเจาะยางเหมือนเดิม ถีบบ้างครับแม่ สั้นกว่าครับ พอถีบแล้วมันไม่โดนครับพอนักชกไทยถีบสวนแล้ว โดนครับนี่ครับถีบอีกแล้ว ช่วงชกเป็นรองครับ จังหวะนี้นี่มาถอยด้วยครับ เดินครับ ฝ่ายเดินบ้างครับสำหรับชัยศาลา ยกแรกอาจจะเน้นเกมดูเชิงเป็นหลักครับ ต่อยางไปทีครับนักชกไทย ถีบอีกทีครับ ยังไม่มีจังหวะเข้าทำ สวยๆอ่ะเมื่อสักครู่นี่ไป ถีบโดนกระจับครับสำหรับชัยศาลาครับก็ขอโทษขอโพยไป ยกหายจังหวะครับนักชกไทย ก็ต้องจับระยะหรือว่าจับจังหวะไปเรื่อยๆนะครับสำหรับชัยศาลาครับ เพราะรูปร่างนี่เป็นรองครับ แต่จะเข้ามานี่ก็โดนถีบแล้วครับ ต้องเดินให้มันเร็วกว่านี้ครับ โยกหาจังหวะเข้าอ่าโดนถีบถีบแล้วก็โดนเจาะยางอีก โอ้ยยิงหมัดขวาครับกะเอาให้กะเอาให้นอนอ่ะ โดนหมัดขวาของนักชกไทยสวนคืนครับ เจาะยางก็ ไม่โดนครับ แหกแยบไปครับ จังหวะนี้ครับแม่กาเตะตัดล่างให้ล้มครับ ก็ไม่ล้มก็โอ้โหโดนเตะเตะขวาฝังดอกนี้เลยครับโอ้โหแล้วพยายามจะเททิ้งครับก็กลับกลายเป็นว่าตัว ชัยศาลาเสียหลักเกือบล้มนะครับ ดึงหลบครับ ดึงหลบนิ่มๆง่ายๆเตะขวาสูง ใช้เดินครับเดินเต็มเหนียวครับนี่ครับเตะขวาขวาเกี่ยวเกี่ยวแล้วแม่มันมันโดนโหนครับ โอ้โดนโหนนี้บ่อยๆนี่มัน ผ่านเลี้ยวผ่านแรงโดยใช่เหตุนะครับ ก็ยังเกี่ยวไม่ล้มนะครับสำหรับชัยศาลา ปลายยกแรกแล้วนะครับ เกมก็ยังแหมยกมวยยกแรกครับก็ยังเน้นดูเชิงเป็นหลักครับ พยายามจะหวดขวาครับหวดซ้ายครับขออภัย นี่ครับขวาคืนมาถีบครับซ้ายถีบ ไม่ยาวเยอะครับยาวแล้วมันทำอะไรก็ง่ายโอ้เตะสูงครับ หมดยกแรกครับ ต่อกันรัวๆที่ยกที่สองครับ ย้ำครับนักชกไทยน้ำเงินนะครับ เพชรอุบลศิษย์เชฟบุญธรรม ในขณะที่ชัยศาลานักมวยชาวกัมพูชาเจ้าบ้านครับอยู่มุมแดง อีกครับ เดินให้ติดเนี่ยมากกว่านี้ครับขืนมาลีลีรอรอยืนคุยนี่มัน แม่มันไม่ได้เรื่องอะนะถีบโอ้ยทิมหมัดไปหนึ่งทีครับ เดินเร็วขึ้นแล้วครับชัยศาลารู้แล้วครับตอนนี้ ขืนช้านี่มันแหมไม่ทันการครับรวบใต้ปีกรวบแล้วนี่ครับรัดแล้วล็อกล็อกล็อกคองคอยล็อกแล้วเหน็บไปเรื่อยครับ แม่เหน็บบริเวณ เหมือนจะเป็น ปีน่องครับ แทงให้ เจ็บนะครับแทงให้ยุบครับ ต่อยหนึ่งสอง โอโดยการถีบครับสำหรับนักชกไทย ขยับจออาวุธก็แหมถอยมาตั้งหลักทันครับ คุณถีบทำลายจังหวะวิธีครับชัยศาลา เดินบ้างครับ เป็นจังหวะการเดินของเพชรอุบลแล้วครับโอ้ยเสียบเข่าครับโอ้เน้นๆกันครับเข่าขวาเมื่อสักครู่ สายถีบครับถีบวระยะไป ให้ทางด้านของนักชกเขมรเดินครับเดินโอ้โหเดินเดินเหมือนโกดยิงหมัดครับหนึ่งสองเกี่ยวเกี่ยวใน แม่รัดล็อกแม่ไม่รู้คิดผิดคิดถูกครับมามาท้าแลกวงในกับ เพชรอุบลครับ แม่วงในนี่นักมวยไทยนี่ถนัดทุกคนนะครับโอ้จะมาตีนักมวยไทยนี่ น่าจะเป็นการคิดผิดครับ หรือมากกว่านั้นก็เหมือนกับฆ่าตัวตายครับเตะขวาครับเตะขวาฝังครับแล้วนี่ครับพยายามจะเกี่ยวให้ล้มมันไม่ล้มครับ แล้วตัวคนเกี่ยวนี่มันโอ้โหมันเปลืองแรงครับ อุ้ยเสียบดอกนี้ครับโอ้โหเสียบเสียบแล้วเข้าข้างหลังเลยครับโอ้โหเสียเหลี่ยมเสียเชิงชายเลยครับสำหรับชัยศาลา พยายามที่จะเอียงคอครับ ทีครับ เราลองหาจังหวะเข้าไปครับนักชกเขมรครับแต่ตอนนี้รู้สึกจะเข้ายากนะครับ ขวายาวๆมาแล้วครับถีบ อุ้ยนี่ครับโยนแข้งไปทีครับ วงในเอาว่าไงขวางขวางขวางแล้วเสียบแม่ โอ้ขวางดอกนี้ครับแม่เห็นชัดเลยว่าขวางดีกว่าเยอะครับ พยายามจะเจาะล่างครับสำหรับนักชกเขมรครับ ถีบ แม่ติดเชือกครับตอนนี้ โดนทีไปทีครับ จังหวะนะครับเตะสูงโอ้ยเตะสูงดอกนี้ครับโอ้โห แม่ดีมันติดติดกาติดนวมไปหน่อยครับ ก็ยังเดินครับ เกี่ยวออกหมดยกพอดีครับแม่แต่ในท้ายเกมนี่ดูเหมือนว่าทางชัยศาลานี่จอวุฒสเปซสปะไปเลยนะ ล็อกลัดล็อกล็อกล็อกไงต่อล็อกคองคอยล็อกก็เข้าข้างหลังอุ้ยอุ้ยเอาออกแนว แม่เหมือน เหมือนจะไม่พอใจครับชัยศาลา ขวายาวๆขวาแล้วลัดล็อกล็อกล็อกสะพายแร่งล็อกแล้วตีครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหออกการไม่พอใจครับ ชัยศาลาไม่พอใจครับโดนล็อกแล้วไม่สู้ครับอ่าโดนแข้งฟรีคิกไปทีครับ จังหวะนี้ลัดล็อกอ่าไม่ชอบไม่ชอบก็จัดสิครับไม่ชอบล็อกเสียบล็อกมาล็อกตีครับโอ้โหอีกทีครับล็อกแล้วแม่พยายามจะแทงสวนครับก็แม่แต่นักชกไทยเรามันบินตีเลย น้ำนงน้ำหนักการตีออกทรงแบบหงุดหงิดแล้วครับตอนนี้ชัยศาลา อ่าเริ่มไม่พอใจครับเริ่มไม่พอใจอ่าตั้งกำแพงตั้งตั้งกระโดนล็อกสิครับล็อกล็อกแล้วโอ้ โอ้ทำหน้าเหยเกไม่พอใจเอาแล้วแล้วยังไงเอ้า โดนนับเลยครับนี่ครับโอ้ทำท่าจะร้องไห้นะครับ โอ้โห ไม่สู้ในเอาดื้อๆครับไม่สู้ในเอาเฉยๆซะอย่างนั้นครับสำหรับชัยศาลาครับอากรรมการบอกพร้อมสู้ไหมอ้าวลุยต่อ อ่า โดนลัดโดนล็อกก็ไม่สู้แบบนี้ก็มีด้วยครับเดินแล้วครับตอนนี้เสียบเข่าหนึ่งทีเรียบร้อยครับคารวะฮ่องเต้ครับโอ้โห ทีเดียวไม่เอาแล้วครับคารวะฮ่องเต้ดีกว่าครับ โอ้ โดนคล้องเสียบคล้องตีไม่เอาเลยครับไม่สู้นะครับแม่ไม่รู้แพ้เหงื่อเพชรอุบลหรือเปล่าครับ แม่มันแสบครับโดนรัดโดนล็อกแล้วมันแสบครับไม่สู้ดีกว่า นี่ครับ อุ้ยจังหวะนะครับแทงเน้นๆเลยครับ โอ้โหเข่าขวาครับเสียบเข้าบริเวณชายโครงเน้นๆครับ ไม่ไหวครับนี่ครับค่อยๆก้มตัวลงครับคารวะฮ่องเต้ครับ โอ้ท่าคารวะฮ่องเต้กันนี่ สวยงามหมดจดจริงๆครับ เรียบร้อยครับเพชรอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของ ชัยศาลานักชกกัมพูชาไปในยกที่สามครับเรียกว่าเด็ดขาดจริงๆครับ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนะครับขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ